สำหรับท่านที่ไม่สามารถรับชมช่อง 13 สยามไทยได้ ให้ท่านปรับสัญญาณตามขั้นตอนดังนี้ กดไปที่เมนู ให้ท่านใส่รหัส 04 ตัว เมื่อท่านใส่รหัสแล้ว ท่านจะพบหน้าจอดังนี้ ให้ท่านเข้าไปที่ติดตั้งรายการ และเลือกเพิ่มรายการช่อง จากนั้นกดโอเค ท่านจะพบหน้าจอดังนี้ ให้ท่านเลือกเปลี่ยนดาวเทียมเป็น NSS 6 เมื่อท่านเปลี่ยนดาวเทียมเป็น NSS 6 แล้ว ให้เลื่อนหน้าจอลงมาที่คำว่าเพิ่ม TP ท่านจะเจอหน้าจอดังต่อไปนี้ ให้ท่านเลือกช่อง TP Frequency โดยใส่ตัวเลข 11635 จากนั้นเลื่อนลงมาช่อง S ทับ R หรือ Symbol Rate ให้ใส่เลข 27500 ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นแนวการรับจะแสดงให้ท่านเห็นเป็นตัว H จากนั้นเลื่อนลูกศรลงมาที่คำว่าบันทึก เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยก็ทำการค้นหาสัญญาณ โดยกดโอเค ดาวเทียมจะทำการค้นหาสัญญาณโดยอัตโนมัติ เมื่อดาวเทียมทำการค้นหาสำเร็จ ท่านผู้ชมเปิดเข้าสู่หน้าจอหลัก จะพบว่าตัวเลขช่องในรายการโทรทัศน์เพิ่มขึ้น ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ช่อง 1 ตามปกติ และกด รีโมทคอนโทรลย้อนหลังช่องรายการขึ้นไปค้นหาจนกว่าจะเจอช่อง 13 สยามไทย ท่านผู้ชมก็จะสามารถชมช่อง 13 สยามไทยได้ตามปกติ